เขาจ้องตามองเธอในห้องประชุมเงียบ เท่านั้นที่ทำให้เธอรู้ว่าคำสัญญาที่ต้องแต่งงานกับท่านประธานหนุ่ม ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ วารินต้องยอมแลกทุกอย่างเพื่อหาเงินมารักษาคุณปู่ที่ป่วยหนักทว่าในคืนแรกที่อยู่ด้วยกัน คล้ายว่าท่านประธานจะเปิดเผยอีกด้านที่เธอไม่เคยเห็น ความเย็นชาผสมปนเปกับสายตาที่ไม่มีคำว่าใจร้าย แม้ใจอยากหนีกลับโดนความอบอุ่นละมุนสัมผัสกั้นไว้ ความลับบางอย่างที่เขาเก็บซ่อนไว้ รอวันที่ต้องเปิดเผยท่ามกลางความหวาดกลัว และความหวังที่แสนบอบบาง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ทั้งคู่เงยหน้าสบตากันในค่ำคืน ที่ทุกคำสัญญาจะเปลี่ยนความหมาย แล้วเธอจะเลือกอะไร ระหว่างหัวใจหรือหน้าที่ ทุกความรักล้วนต้องการความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้าเพื่อตัวเองและคนที่รักจริงใจ